อ่ากราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่ในกิจกรรมหาสมบัติแดนลึกลับนะครับ นะเดี๋ยวผมมาจัดสักหน่อยดีกว่านะครับ คือไอเทมพวกนี้ผมได้มาจาก การเติมเงินรายวันเนาะ ซึ่ง น่าจะได้มาจากตรงนี้นะ <laughs> คิดว่านะครับอันนี้เดาๆนะครับเนี่ยน่าจะได้มาจากพวกนี้แหละนะครับ แต่ไม่รู้ว่าอันไหนเหมือนกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาจัดกันเลยดีกว่านะครับ เป็นการหาสมบัติตรงนี้เนาะ เวลากิจกรรมอ่ะคือน่าจะมีมาวันสองวันแล้วแหละนะครับ แต่ผมผมเพิ่งได้ไอ้นี่มาเนาะเพิ่งได้เออกุญแจนี่มานะครับ ถ้าเราไม่มีกุญแจเราสามารถเออ ใช้เพชรซื้อได้นะครับ เหมือนกันนะแต่มันไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาจัดกันเลยดีกว่านะครับ มาเร็วไปเร็วนะครับอ่ะเราสามารถหาฟรีได้ทุกวันนะครับ ฟึบกดฟรีไปก่อนนะครับ เนี่ยมันจะใช้เออเพชรนะครับ ใช้เพชรซื้อนะ อ่ะด้วยความที่ผมมีกุญแจนะครับเดี๋ยวผมมาจัดแบบสามสิบครั้งไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ คาดหวังอยากได้นะครับอยากได้ แน่นอนมันก็ต้องเป็นของแรอยู่แล้วนะครับ อยากได้ของแรที่สุดอยู่แล้วนะครับ แต่ นะเราจะได้กันหรือเปล่าก็อันนี้ก็ต้อง พึ่งดวงชะตานะครับ โอ้โห <laughs> อะไรกันครับเนี่ย อ่ะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวจัดใหม่จัดใหม่เหลืออีกโอกาสเดียวนะครับเหลืออีกสิบครั้งนะ มา จัดเลยนะครับ โอ้ <laughs> ไม่ต่างกันนะครับ แม่ <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่แบบ มาสุ่มแล้วแบบได้ของดีๆแจ่มๆก็อย่าลืมเอ่อคอมเมนต์มาบอกพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะบ๊ายบาย